การให้ทำเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแฟลตน้ำพองนะครับ หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินและได้ฟังนะครับเรื่องราวขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับแห่งวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงในขณะนี้นะครับและพระเครื่องของท่านก็ถือว่าเป็นที่นิยมและต้องการในเป็นจำนวนมากนะครับในขณะนี้และวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาลงกล้องส่องพระดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ หลวงปู่พระมหาศิลานะครับซึ่งจะเป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่ที่มีจำนวนการจัดสร้างที่ถือว่าน้อยมากนะครับถือว่าน้อยแล้วก็มีความสวยงามความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าลักษณะต่อโค้ดตรงไหนมีโค้ดอะไรบ้างหมายเลขยังไงนะครับและก่อนที่จะไปดูคลิปลงกล้องส่องพระนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมแฟลตน้ำพองและก็ทีมงานนะครับได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม
ครับผมต่อไปเราก็จะมาดูรายละเอียดขององค์พระพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทแห่งสวนสงฆ์แกเปะนะครับ ว่าจะมีความสวยงามแล้วก็ มีรายละเอียดชัดเจนแค่ไหนจำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่นะครับเรามาเริ่มจากการดูจำนวนการจัดสร้างก่อนเลยนะครับ และพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดรายการนะครับจะประกอบด้วยรายการที่หนึ่งนะครับ จะเป็นรายการตะกรุดทองคำคู่นะครับจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยองค์นะครับรายการที่สองก็จะเป็นรายการตะกรุดทองคำและตะกรุดเงินนะครับจัดสร้างเพียงสองร้อยองค์นะครับและรายการที่สามนะครับก็จะเป็นรายการตะกรุดเงินคู่นะครับจัดสร้างเพียงสามร้อยองค์นะครับ รายการที่สี่นะครับจะเป็นรายการปิดทองนะครับจัดสร้างเพียงสามร้อยองค์นะครับรายการที่ห้าจะเป็นรายการเนื้อดำนะครับจัดสร้างเจ็ดร้อยองค์นะครับและรายการที่หกนะครับจะเป็นรายการเนื้อแดงจัดสร้างหกร้อยแปดสิบสององค์และรายการสุดท้ายนะครับจะเป็นรายการเนื้อขาวนะครับจัดสร้างเพียง แปดพัน องค์ ซึ่งจำนวนการจัดสร้างก็ถือว่าไม่เยอะนะครับถ้าเปรียบเทียบกับลูกศิษย์ลูกหาขององค์หลวงปู่แล้วนะครับ ผงดวงเศรษฐีรุ่นนี้นะครับมีการอธิษฐานจิตทั้งหมดเก้าวาระนะครับเก้าวันเก้าคืนเลยนะครับและมีงานพุทธาภิเษกงานใหญ่นะครับอยู่ที่พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับถือว่าเป็นพระผงอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่า สะสมและก็น่าจับตามองมากเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มจากรายการที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น พระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะครับขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับซึ่งจะเป็นรายการตะกรุดทองคำนะครับจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะครับ ความสวยงามและนี่ก็จะเป็นเบสิกของกล่องนะครับความสวยงามถือว่ามีการจัดสร้างที่ชัดเจนมากนะครับพระผงรุ่นนี้ มีความสวยงามและความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ ต่อไปเรามาดูผิวด้านในกล่องนะครับ ดูจาก ลักษณะกล่องและสีถือว่า จัดสร้างได้ลงตัวมากนะครับ ผิวไม่แตกไม่ลานเลยนะครับ ตะกรุดทองคำก็จะเห็นเด่นชัดมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตะกรุดทองคำแล้วก็จะเป็นตะกรุดทองคำคู่นะครับ สองดอกอย่างชัดเจนเลยนะครับ สวยงามและคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ และต่อโค้ดตรงด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปศอศาลานะครับ จะเป็นโค้ดศอศาลาซึ่งเป็นอักษรชื่อของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ แล้วก็ศอศาลาเป็นเศรษฐีด้วยนะครับผม หมายเลขตรงด้านข้างนะครับ จะเห็น หนึ่งเจ็ด อย่างชัดเจนเลยนะครับ หมายเลขก็จะเป็นหมายเลข หนึ่งเจ็ด นะครับ รวมเป็นแปดสวยงาม และดูขอบด้านข้างนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีความสวยงามและความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ ขอบด้านข้างจะไม่มีรอยแตกรอยลานเลยนะครับ สวยงามมากครับ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังจะมีความสวยงามมากเลยนะครับ จะมียันดวงเศรษฐีนะครับ และตรงด้านล่างก็จะเขียนว่าดวงเศรษฐีรุ่นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ และข้างบนก็จะเป็นชื่อวัดนะครับ ก็จะมีสวนสงฆ์เจเปะ แล้วก็วัดโพธิ์ศรีสะอาด อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามและความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ พระผงรุ่นนี้ซึ่ง น่าสะสมและก็น่าจับตามองมากๆในพระเครื่องเมืองอีสานหรือพระเครื่องเมืองไทยของเราเลยนะครับ และรายการต่อไปนะครับ จะเป็นรายการตะกรุดเงินและตะกรุดทองคำนะครับ อย่างละหนึ่งดอกนะครับ จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่มีความสวยงามนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงสองร้อยองค์เท่านั้นนะครับ ตะกรุดเงินและตะกรุดทองคำครับผม นี่จะเป็นเบสิกกล่องนะครับ ของตะกรุดเงินและตะกรุดทองคำนะครับ ต่อไปเรามาดูด้านในกล่องนะครับ ซึ่งตะกรุดเงินและตะกรุดทองคำจะเห็นได้ชัดมากเลยนะครับ จะเด่นชัดมาก ซึ่งจะเป็นตะกรุดทองคำอยู่ด้านบน และตะกรุดเงินจะอยู่ด้านล่างนะครับ องค์พระจะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ ซึ่งมีเอกลักษณ์และลักษณะที่ถือว่าสวยงามและคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ ต่อไปเรามาดูลักษณะองค์พระนะครับ ถือว่ามีความสวยงามนะครับ รอยแตกรอยลานไม่มีเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องเมืองไทยอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมและน่าจับตามองนะครับ จะมีความสวยงาม ดูจากลักษณะด้านหน้านะครับ ถือว่ามีการแกะบล็อกที่ละเอียดและสวยงามมากนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ กับตะกรุดทองคำคู่นะครับ ซึ่งจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความชัดเจนมากๆเลยนะครับสำหรับพระผงดวงเศรษฐีนะครับ และไปต่อที่รายการต่อไปเลยนะครับ จะเป็นรายการสุดท้ายของรายการตะกรุดนะครับ ซึ่งจะเป็นตะกรุดเงินคู่นะครับ จะมี ลักษณะความสวยงามเป็นยังไงมาดูด้านในเลยครับ จะเห็นเด่นชัดมากเลยนะครับ จะเห็นตะกรุดเงินสองดอกนะครับ ซึ่งการต่อโค้ดและก็หมายเลขจะอยู่ทางด้านข้างนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงสามร้อยองค์นะครับ ตะกรุดเงินคู่ถือว่าจำนวนน้อยและก็น่าสะสมมากนะครับสำหรับพระเครื่องของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ และมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับสำหรับพระผงดวงเศรษฐีนะครับ ตะกรุดเงินคู่จะสร้างเพียงสามร้อยองค์เท่านั้นนะครับ ถือว่ามีความสวยงามและความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ จะเห็นเด่นชัดมากเลย ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ กับรายการด้านบนที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีความชัดเจนและความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ ความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความชัดเจนในจำนวนของการจัดสร้างและพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ถือว่าน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับจำนวนการจัดสร้างก็ถือว่าไม่มากครับ ไปต่อที่รายการต่อไปเลยนะครับ รายการต่อมานะครับ จะเป็นรายการเนื้อขาวปิดทองนำฤกษ์นะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงสามร้อยองค์เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่มีความสวยงามนะครับ เพราะว่าการปิดทองนำฤกษ์ได้ปิดเต็มองค์เลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดด้านในนะครับว่าการปิดทองเป็นยังไงนะครับ นี่ครับจะเห็นเด่นชัดมากเลยนะครับ ปิดทองจะปิดเต็มองค์เลยนะครับ แล้วก็จะมีการต่อโค้ดนะครับ การยิงโค้ดอยู่ด้านข้างสอสลาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมายเลขอยู่ด้านขวาเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่าสวยงามมากนะครับ รายการปิดทองนำฤกษ์ถือว่าน่าสะสมอีกหนึ่งรายการนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดด้านในนะครับ ถือว่ามีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ ดูเข้มขลังไปอีกแบบนะครับ การปิดทองนำฤกษ์และมาดูด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังจะมีลักษณะเหมือนกันกับรายการข้างต้นที่ได้กล่าวมานะครับ เพราะว่าเป็นพระบล็อกเดียวกันนะครับ จะมีชื่อวัดแล้วก็ชื่อรุ่นอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งการจัดสร้างพระเครื่องรุ่นนี้ก็ได้มีการทำลายบล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่ามีความชัดเจนนะครับผมไปที่รายการต่อไปเลยนะครับ และรายการต่อมานะครับ จะเป็นอีกหนึ่งรายการที่ถือว่ามีความพิเศษมากนะครับ จะเป็นรายการเนื้อดำนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงเจ็ดร้อยองค์เท่านั้นนะครับ มาดูด้านในเลยนะครับ ถือว่ามีความสวยงามและความเข้มขลังอยู่ในตัวนะครับ จะเห็นการยิงโค้ดเลเซอร์ หรือว่าการต่อโค้ดนะครับ ชัดเจนมากนะครับผมสำหรับรายการเนื้อดำนะครับจำนวนการจัดสร้างถือว่าไม่เยอะนะครับเจ็ดร้อยองค์นี่จะเป็นรายละเอียดด้านในนะครับ ถือว่ามีความสวยงามและความคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับบล็อกด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับ จะต่างกันตรงที่เนื้อนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเนื้อดำนะครับ ถือว่ามีความสวยงามและความคลาสสิกมากนะครับ เนื้อดำสวยไปอีกหนึ่งแบบนะครับ ดูสวยดูคลาสสิกมากนะครับ และรายการต่อมานะครับจะเป็นรายการเนื้อแดงนะครับ การจัดสร้างเพียงหกร้อยเก้าสิบสององค์นะครับเมื่อข้างต้นบอกว่าหกร้อยแปดสิบสองต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีพูดผิดนะครับ ถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยนะครับหกร้อยเก้าสิบสององค์และก็มีความสวยงามและความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับผม และนี่จะเป็นรายละเอียดด้านในขององค์พระนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยงามนะครับการตอกเลขตอกโค้ดนะครับยิงเลเซอร์ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ดูด้านข้างไม่มีรอยแตกรอยลานนะครับถือว่าเป็นพระเครื่องที่สมบูรณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับผมรายการสุดท้ายนะครับ ของพระผงดวงเศรษฐีนะครับจะเป็นเนื้อขาวนะครับจัดสร้างเพียง แปดพัน องค์นะครับ เป็นรายการแจกทานนะครับถือว่ามีความสวยงามและความคลาสสิกนะครับ จะมีลักษณะ ที่เหมือนกันเลยนะครับกับรายการข้างต้นเพราะว่าใช้บล็อกเดียวกันนะครับใช้บล็อกเดียวในการจัดสร้างและก็มีการทำลายบล็อกอย่างชัดเจนนะครับพระผงรุ่นนี้นะครับ ถือว่าน่าสะสมมากๆนะครับเจตนาการจัดสร้างและก็ความชัดเจนของ จำนวนการจัดสร้างนะครับถือว่าเป็นพระเครื่องเมืองอีสานอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมมากๆเลยนะครับสำหรับ พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทแห่งสวนสงฆ์แกเปะนะครับ เป็นรายละเอียดด้านในนะครับของ พระผงดวงเศรษฐีเนื้อขาวนะครับ จัดสร้างเพียง แปดพัน องค์นะครับถือว่ามีจำนวนที่น้อยนะครับ รายละเอียดด้านหน้าด้านหลังก็จะเหมือนกันกับรายการ ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับเพราะว่าใช้บล็อกเดียวกันนะครับ ใช้บล็อกเดียวกันแล้วก็มีการทำลายบล็อกนะครับซึ่งผมก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับมีการทำลายบล็อกอย่างชัดเจนนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองนะครับของพระเครื่องเมืองอีสานนะครับพระผงดวงเศรษฐีขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทแห่งวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปลงกล้องส่องพระหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเช่าบูชา สามารถเช่าบูชาได้ที่ไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับแฟลตน้ำพองพระเครื่องเมืองอีสานนะครับหรือว่าติดต่อทาง ID Line ได้ที่ เอฟ แอล เอ ที สามสามเก้า หรือแฟลตสามสามเก้านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับและก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแฟลตน้ำพองและทีมงานได้ทำคลิปดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ